สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรระยะเดือนพฤษภาคมถึงเดือนธันวาคมไปจนตลอดทั้งปี ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม วันที่สามสิบเมษายน ดาวพฤหัสย้ายราศีโคจรสถิตภพปุตตะ ช่วงนี้กระแสเงินจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดธุรกิจด้านการค้าขายการหมุนเงินและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการลงทุนด้านธุรกิจการเงิน ในต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกล ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยม มาพัฒนาด้านการหาเงินและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนทั่วไป สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน จะมีโชคด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาจากธุรกิจด้านการงานอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดฝันว่าจะได้มาก่อนเช่นหนี้สินเงินทองเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เคยถูกหยิบยืมไปและไม่คิดคาดหวังว่าจะได้คืนก็กลับได้คืนรถหายของรักหายเช่นแหวนสร้อยนาฬิกาหายก็กลับได้คืนมาอย่างไม่คาดฝันและจะมีรายได้พิเศษด้านการเงินที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักช่วงปลายปีนี้รายได้ด้านการเงินที่มาจากทั้งในประเทศและต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์ ช่วงต้นปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะต้นเดือนพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ช่วงนี้ด้านการงานจะเป็นหลักเป็นฐานมีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก อาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูง ญาติพ่อแม่พี่น้องจะร่วมมือช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดี ระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ โดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงาน และประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป ด้านการงานช่วงนี้จะมีการคิดใหม่ทำใหม่ สร้างสรรค์พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และจะประสบผลสำเร็จด้านผลงาน ระยะวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม ช่วงนี้ด้านการงานอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้าง แต่ด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง หลังวันที่ เก้า กรกฎาคม ช่วงนี้ถ้าได้ทำงานร่วมกับคู่ครองคนรัก ด้านการงานจะเจริญและคล่องตัว ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ติดขัด จะคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดี ระยะวันที่ สอง สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ช่วงนี้ถ้าได้ทำงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศ หรือทำงานในบริษัทที่เจ้าของธุรกิจเป็นชาวต่างชาติ จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สรุปด้านการงานช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ช่วงนี้ดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพสุภะ ระยะนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก พ่อค้าแม่ค้าจะเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขาย และจะมีกิจการเป็นของตนเอง อีกทั้งจะมีธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด ธุรกิจด้านการงานต่างๆ และด้านการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศ ด้านการศึกษาของนิสิตนักศึกษาจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก อาจจะได้ไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ ระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ช่วงนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมาก จะมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาด ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ตกงาน กำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงาน จะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ครับ ระยะวันที่ สิบหก ตุลาคมถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีงานทำอยู่เสมอๆรายได้ด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอดเวลาอีกทั้งยังจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักอีกทั้งการงานด้านต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นต่อเนื่องจากช่วงต้นปีสำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับ ระยะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิดาช่วงนี้จะได้บุตรธิดาสมดังปรารถนาครับ บุตรธิดาจะเป็นคนดีเมื่อเติบโตขึ้นจะช่วยเหลือบิดามารดาเป็นอย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีบุตรธิดาอยู่แล้ว บุตรธิดาจะเป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้และปฏิบัติตนให้เป็นที่ชื่นชมของบุพการีสมเป็นกุลบุตรและกุลธิดา ระยะวันที่เก้ากรกฎาคมถึงวันที่สองสิงหาคม สำหรับคนโสดในช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้จะได้พบรักคู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆขัดขวาง คนที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตรักจะเป็นคนที่มีฐานะดีเป็นหลักเป็นฐานและให้ความรักกับญาติพ่อแม่พี่น้องของเจ้าชะตาเป็นอย่างดีถ้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนจะดีเป็นอย่างมากๆถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและจะได้อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะพัฒนาและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น จะได้ทำมาหากินร่วมกันและประสบผลสำเร็จในธุรกิจ ส่งผลให้มีความสุขเป็นอย่างมากและปรองดองกันเป็นอย่างดี เรื่องราวร้ายๆต่างๆที่เคยสร้างปัญหาต่อกันจะทำความเข้าใจและคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับ สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะวันที่หนึ่งกันยาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน ช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักจะได้พบรักเป็นคนที่เทิดทูนและบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใด จะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคหรือข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น เป็นรักแท้ที่ยั่งยืนและไม่ทอดทิ้งกันผู้ที่ได้พบจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วจะเจริญด้วยทรัพย์สินเงินทองและอาจได้ไปลงหลักปักฐานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นกว่าเดิมความรักจะสดใสหวานชื่นซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันวันที่สิบหกตุลาคมถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนสำหรับคนโสดดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้คนโสดจะเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดหัวใจเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดีด้านความรักช่วงนี้ไม่จำเป็นจะต้องใฝ่หาเพราะความรักจะมีมาเองคนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีฐานะแตกต่างกันมากแต่ก็จะไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางด้านความรักถ้าแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินความรักและครอบครัวด้วยความผาสุก สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะนี้จะเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักถึงจะมีเรื่องระหองระแหงกันอยู่บ้างแต่ก็จะยกโทษและให้อภัยซึ่งกันและกันอีกทั้งยังให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวอังคารสำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงวันที่สองมิถุนายน ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านการเงินที่มาจากการคบหาสมาคมการติดต่อเจรจาและโชคลาภจากการเดินทางระยะไกลๆอีกทั้งจะมีโชคจากธุรกิจด้านการหมุนเงินและมีโชคจากการเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าช่วงวันที่สองมิถุนายนถึงวันที่สิบสามกรกฎาคมช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่เป็นโชคลาภที่ได้มาอย่างมั่นคงถาวรไม่อืดอาดล่าช้า ระยะนี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภในธุรกิจด้านต่างๆอยู่ไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่มักจะมีอยู่บ่อยครั้ง ระยะนี้ควรระมัดระวังอย่าสร้างความขัดแย้งกับผู้ใหญ่บางคนอาจส่งผลเสียหายในที่มาของด้านโชคลาภได้ วันที่ สิบสาม กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ช่วงนี้ด้านโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านธุรกิจต่างๆและได้รับความนิยมในผลงานเป็นอย่างดีทำให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาด ระยะนี้จะมีโชคลาภด้านต่างๆเข้ามาหลายรูปแบบทำให้เกิดความสับสนด้านผลประโยชน์และรายได้ควรควบคุมผลประโยชน์และรายได้ให้ดีโชคลาภส่วนมากที่ได้มาระยะนี้มักจะเป็นโชคใหญ่ สภาวะด้านโชคลาภช่วงกลางปียังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม ระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพอริ ช่วงนี้จะมีโชคด้านมรดกพินัยกรรมและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลและต่างประเทศอีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้เกิดโชคลาภใหญ่อย่างไม่คาดคิดระยะวันที่ สิบเก้า ตุลาคมดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพปัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจ โชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานช่วงนี้ยังมีอยู่อย่างไม่ขาดแต่สภาวะด้านโชคลาภก็ชะลอตัวลงแต่ก็ยังทรงตัวอยู่ได้ทั้งนี้เพราะดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวนิจซึ่งอยู่ในสภาวะที่ตกต่ำแต่ยังโชคดีที่ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภตรีโกณกับดาวราหูเจ้าเรือนแห่งการเงินเป็นคู่ธาตุลม และดาวอังคารยังโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศเป็นคู่สมพลอีกทั้งยังตรีโกณกับดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะเป็นคู่มิตร ทำให้สภาวะด้านโชคลาภทรงตัวอยู่ในทิศทางที่ดีช่วงนี้โชคลาภใหญ่ยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดช่วงปลายปี ระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคม โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา สำหรับทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศใต้ ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตก ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่าง ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบน สำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลาง และคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้ เอาไว้ใช้กับการดำเนินชีวิต และการประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยว ไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านมุ่งหน้าไปทางทิศที่ดี ซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคล เสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีมังกรครับ สำหรับด้านตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร เลขเจ็ดคือดาวเสาร์เป็นเลขหลักประจำตัวตน เลขแปดคือดาวราหูเป็นเลขแห่งการเงิน เลขหกคือดาวศุกร์เป็นเลขแห่งการงาน เลขสี่คือดาวพุธเป็นเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทอง เลขสามคือดาวอังคารเป็นเลขแห่งโชคลาภ สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาและเกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขหก เลขแห่งการงาน ปักธูปยี่สิบเอ็ดดอก บูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลขแปด เลขแห่งการเงิน ปักธูปสิบสองดอก บูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขสี่ เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง ปักธูปสิบเจ็ดดอก บูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาท เลขสาม เลขแห่งโชคลาภ ปักธูปแปดดอก บูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีมีความสุขตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ